เรียงลำดับเครื่องยกกระชับที่เหมาะสำหรับคนที่แก้มเยอะเหนียงเยอะ ผิวไม่กระชับ ตัวแรกนะคะก็คือ Thermage FLX เป็นเครื่องที่ได้รับมาตรฐานระดับโลก US FDA ในเรื่องของการ tightening ทำให้ผิวหดแน่นกระชับ พร้อมทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ถัดมาคือตัว Morpheus Pro ตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่มีทั้งแก้ม เหนียง ผิวหย่อนไม่กระชับ ต้องการทำให้ผิวหดแน่น firm แล้วที่สำคัญยังได้เรื่องของรูขุมขนและหลุมสิวด้วย ถัดลงมาเป็นตัวเล็กสุดนั่นคือ Volumer Volumer คืออะไร เป็นเครื่องยกกระชับที่เพิ่งได้รับการรับรองจาก US FDA มาตรฐานระดับโลก ในการทำให้ผิวหดแน่นกระชับ ข้อดีของเขาคือไม่เจ็บ ราคาสบายกระเป๋า เวลาทำสามารถทำได้ทั้งบริเวณแก้มเหนียงรอบดวงตาโดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อหัวเพิ่ม นี่ก็คือสรุปของตัวยกกระชับที่เหมาะสำหรับคนที่มีแก้ม จากตัวท็อปสู่ตัวสบายกระเป๋า